If I was your boyfriend, never let you go. Keep you on my arm, girl, you never be alone. And I could be a gentleman, anything you want. Yeah.
สวัสดีครับอยู่ในการ pai gamer Channel อยู่ใน เกม
Police are still searching for an unidentified biker suspected of trespassing in hazardous areas.
อยู่ เอ้ยไม่ใช่ Urban Trial Freestyle นะครับ อ่ะผมเล่นมาก่อนละ แต่ด่านแรกเลย โอ้ยโอ้ย แหลก แหลกหน่อยก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า อะไรไม่รู้ เริ่มไถไฟ เอ้ย นี่หมุนสักรอบนึงอืม เอ้ยลบ อันนี้ผมเก็บไม่ได้ตังค์นี้เก็บไม่เป็นนะครับ หยอ อุ้ย หมุนสักรอบนึงหมุนเออ เย่ มันง่ายเกินไปครับ ยกล้อ ผ่านแล้ว นี่ด่านนี้ต่อ พอหรือยัง ยังไม่พอใช่ไหม ผมเล่นกลางหน่อยก็ขออภัยครับเพราะว่าเพิ่งเล่นเมื่อวานนะครับ นี่ นี่นะ สิ่งเดียว เฮ้ยหมุนโอ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยลบโอ้ย ระเบิดเลยทีเดียวอุ้ยเก็บได้แล้ว หลบตำรวจหลบ โห เป็น นักแข่งรถระดับชาติเลยเนี่ย มาขับงี้ได้เนี่ย เฮ้ยถุงตั้ง อย่า ฟิตฟิกได้ไหมโอ้โห โอ้ยโอ้โหเกือบแล้ว ไม่น่าเล่นเลย วิว เฮ้ย เฮ้ยผีสิงผีสิงโอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น มันน่ากลัวอ่ะเอาตำรวจมูเมนหาเลย เอาหน้าทิ่มเออ โอ้ยไม่น่าเลยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เฮ้ย ทับตำรวจไม่เงอะ เย้ยลง เอาใจเย็นครับ โอ้ย กูเจอผีหนีรอบแล้วเนี่ย เอาจบเอาจบอืม เอาพ่ออ่า หาแล้ว ด่านนี้ ยังไม่พออีก เฮ้ย เฮ้ย จะไทยไฟกูอะ ไม่มีวัน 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 ไม่มีวันหรอก มาเดมาเด ไม่มีวัน อืม สุโคแล้ว อืมฝีมือด้วยว่า อุ้ย ยา การแข่งตัวต่อตัวนะครับ กับ รีรีเวนเนต กับไปกันมาเทสครับเข้าไปแล้วครับยิง เรียบร้อยเนี่ย อุ้ย วินาศตโล เออ หัวโมง ได้ตังค์ นี่ ต้องส่งแรง ไปหน่อย เอ้ย มึงจะทะเลาะอะไรตรงนี้ เอ้ย ตัง เอ้ย เบรก เบรกแล้วก็ นี่ ส่งแรง เข้าไปหน่อย อ้อ โอ้ย ถนนสายไหนแม่งทางวะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ดูแลดีๆหน่อยถนนน่ะ อย่า อึบ อึบ เอ้ย โอ้ย เอ้ย hotel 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 โอ้ เกือบลงแล้วไง เกือบหัวโมงแล้ว อย่า เอ้ย หิน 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 โอ้ สิงเลยน้อง โอ้ เย่ ชุดแม่งเท่เว้ย อื้อหือ โอ้โห โอ้ยังไม่ครบอีก ไปเลย อุ้ย มาแล้ว ชนไม้ นี่ วิ่งแล้ว เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น โห แม่งไปซะเร็วเลย อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย ซิ่งอ่ะ มึงซิ่งใช่ไหม นี่เนี่ย อุ้ย เอ้ย ปิกนิก ปิกนิกด้วย โอ้ย โอ้ย ต้องส่งตัวดีๆ มันชนอย่างงี้นะครับ เอ้ย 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 ทำไมทำไม่ได้วะ ทำหนึ่งนะ อึ๊บ อย่างงี้ โอ้ย ไถไฟ เออ กูเริ่มจะเงิบกันนี่แล้วนะ เฮ้ย นั่งเลย ปิกนิกเหรอ เออ อะไรวะ อะไรอือหัวมง อะไรวะ เออ รู้แล้ว อะไร อะไรเรา โอ้โหอะไรวะ เอาใหม่ ได้แล้วเว้ย โอ้ย หัวมงโอ้ย อ้อ อืมจะได้ตังค์อยู่แล้ว วันเนี้ย ก็อะไรโอ้ ไปก็ได้วะ แล้วค่อยมาเก็บทีหลัง เออใจเย็นใจเย็น นี่ เอ้ยหลบไป มาขวางทางอะไร วินาศสันตโล เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าหล่นอย่าหล่นนะ ไปแล้ว ผ่านแล้ว ด่านนี้ต่อนะครับ วัน เงี้ยอะไรแล้ว ด่านเดิมนะครับ เราชะม่ำชะมองแล้วเฮ้ย ชะมังเออชะมัง โอ้ยนี่เนี่ย โอ้เย่ โอ้ยฟิว พอ เอาไปแล้วไปแล้วหนอ เอ้ยจอฟิป นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผิดพลาดครับแป๊บนึงครับ โอ้ทำไมเราผิดพลาดวะเอ้ย เอ้ย อย่า เอ้ยอ๋อหอ เก็บตังค์ อืมอืมอืม เอ้ย นอนกันแน่นอนกันแน่ เอ้ย แป๊บนึงครับจะเก็บตังค์อะ เอ้ย มันโทษเก็บก็ได้วะ มันกระแทกกันเมื่อกี้ ฟิปฟิปดิเออ เอานี่เย่ เย่ อีกแล้วโอ้โห สุดสนุกสุดสนุกเออ โอ้ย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 มันโดนไหมมันโดนไหมเอ้ย โอ้ยร้อนร้อนโอ้โอ้ ตำรวจตำรวจเอ้ย ตำรวจตำรวจทำอะไร อันนี้ ยังไม่เคยเล่น เล่นไปเลย อือแล้ว อืมหน้าสั่นเลยทีเดียว อีเอาไม่สโล เวลานี่มาเฮ้ย เราต้องสมดุลให้อย่างดี นี่ยังไม่ล้มเลย ต้อง ต้องไม่ล้ม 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 เฮ้ย อ่า อะไรวะดาวน์โหลดโค้ดงง งง โอ้ อย่า เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น อืม นี่เนี่ย เฮ้ย ขอสร้างไว้นะลุง อุ้ย นี่ ต้องเวนะ เว เวท เวทไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย หิน อุกกาบาตตก อู้ ไม่ได้แดกกูหรอก อุ้ย เรียบร้อย อืม เอาชิปละ เหลือดาวเดียวเอง เล่นแม่งเลย วิ่งมาแล้ว อืม พระเอกหนัง หนังบู อืม นี่ไงโอ้ Holy shit อืม เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ เอ้ย อ้าว เฮ้ย อ้าว ติด อ้าว เฮ้ย เอ้ย เป็นไง เท่เลย เท่เลย อู้ อ้อ ทำไมชอบติดตรงนี้วะ พระเอกหนังบู ตำรวจ ตำรวจอะ ตำ เอ้ย ไปด้วย รถไฟเคียงเส้น อู้ วินไปแล้ว อืม ใครขับรถไฟวะเนี่ย แม่งหัวชะมัดเลย ไป professional ไปยัง professional นี่ อืม แบบ professional ไป professional อือ อือ ข้ามอย่างนี้ เออ ฟิก ไม่เอาตังค์ เอ้ย อย่า อือ เอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย นี่ ไต่รถ ไปแล้ว เอ้ย โอ้โห ตั้ง ตั้งตัว โอ้ โอ้โห โอ้ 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 อีจังไร ครั้งเดียว อือ ได้แล้วเว้ย ตังตรงตังยังไม่เอาครับ วิ่งไปก่อน อ๋อ โอ้ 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 โอ้โหย เกือบแล้ว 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 นี่เนี่ย นี่ ขนทราย เททรายเหรอ เททรายเหรอ เททรายใช่ไหม นี่ ผ่านแล้ว ด่านนี้เหรอ จะไม่พัฒนาฝีมือ ลงไป นี่ไม่ต้องดัก เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อ ส่งแรงน้อยเกินใช่ไหมเนี่ย นี่ มาดูกันนะครับ ด่านนี้มันจะยากเหมือนฮาร์ล็อกพี่ฮาร์ล็อกเกอร์ พี่เอกเขาว่ากันไหม โอ้ ส่งแรงครับ ส่งแรง จ้ะ yes โอ้ เอ้ย ผ่านแล้ว เอ้ย นี่นะ เอ้ย ตรงเป๊ะ ตรง เอ้ย อู้ หัวทิ่ม เอ้ย ตรงเป๊ะ พอดี เอ้ย โทษที เมื่อกี้ไม่ได้ดูอ๋อจบปะเออจะเฮ้ย นี่เนี่ย เอ้ย เอ้ย ไม้เอาขวางไม้ นี่เนี่ย ตัง ตัง ตังไม่ได้แล้ว เย้ เออ เย้ ผ่านแล้ว ออฟฟิศเหรอ ด่านแล้วแป๊บนึง Lost Away ต้องซื้ออันนี้แล้ว เอ้ย กดผิด จะดาวอะไร อืม เอาไป แฮนดิ้งดีขึ้น แฮนดิ้งดีขึ้น โอ้เออ เอาหน้าจุ่มไปกับดิน เอ้ย เอาหน้าจุ่มไปกับไม้เลยแม่งเอ้ย โอ้ไม่ โอ้ นี่ โอ้โห อย่าดิ โอ้ย เจริญเถอะ เราจะเล่นแบบมีฝีมือนะครับ มันต้องทรงตัวให้ดี อืม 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 เป็นไง โอ้โห นี่ เอ้ย โอ้ ตรงเป๊ะ เอ้ย เอ้ย จำได้เว้ย จำได้เว้ย เออ อุ้ย ลงไปเลย จำได้เว้ย นี่ เฮ้ย ป้า โอ้โห ออกกำลังกายตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ตัง ตัง เดี๋ยวค่อยเอา ฟิปหนึ่งที อืม เออ ยา ยา เออ นั่นแหละ slow motion นี่ The Matrix เลยเออ หลบไปโอ้เออ เออเออเอออย่าจาม รถไฟรอด้วย โอ้โหเอ้ยเอ้ย ดิฟดิฟอืมดิฟอืม โลกแตกตื่นนี่หลบ ยกล้อนี่ เฮ้ยด่านอะไร Under โทโทเร อุ้ยตังไม่พอไป Handling รถอุ้ยมีแต่ handling รถเว้ย โอ้ handling รถมากเลย เอานี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า ก็แล้ว เวลาต้องน้อยที่สุด เวลาต้องน้อยที่สุด เฮ้ยทำไมมันไม่มีนี่แล้ววะ โอ้ รถไฟพิกันเซนนี่ ถอยไฟถอยไฟ ยี่สิบสี่ชั่วโมงอืม ไอโอ้ เล่นแบบ professional ต้องแบบ professional เออ อีเพลงหนังบูมาแล้ว อ่าถ้าจินตนาการได้ครับเราจะถ่ายหนังรถอยู่ บ้าอะไรเล่า เอ้ย ดูดูมันขับรถหน้านิ่งมา มีสมาธิไงไงไงเงี้ย โอ้ยข้ามไปแล้ว เออ โอ้ย วิ่งไปแล้วเว้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย ใจะเย็นดีครับตังตัง เอ้ย ตังเดี๋ยวค่อยก็ได้ เดี๋ยวโอ้โหตำตำรวจ อือหือน้ำ โอ้น้ำรั่วน้ำรั่วเอ้ย โอ้ holy shit เอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยกันเหลือมันไหมนะครับ โอ้ ทำอะไรวะ โอ้ หลังแอน เอ้ย ทำอะไรกันนะ ทำด้วย อยากช่วยอือ สังคมต้องช่วยกัน เฮ้ยนี่เนี่ย อันจะเอ้ยโหโอ้ เมื่อไหร่จะขึ้นได้วะ อ๋อ ชาติไหนจะขึ้นได้เออ ต้องใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นแล้วก็พุ่งไป อ่า ได้แล้วโอ้ หืม จะได้ ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้ว หรือเปล่า เฮ้ย มันหนึ่งชั่วโมงแล้ว โอ้ โอ้ย อืม อย่า อย่าลงเลย เฮ้เฮ้เฮ้ ยังไม่พอครับ อ้าว ไม่พอไม่เป็นไร เอานี้ก็ได้ วิ่งไปแล้ว ออฟฟิศ ถ่ายหนังกันอยู่อะ อู้ อย่า ทำไมต้องขวางเราอะ เราทำอะไรผิด เออ ทำอะไรผิด เราทำอะไรผิด นี่ไง เออ แม่งกระแทก เอากระแทกหน้า เอ้ย อะไรวะนั่น ตัง โอ้ โอ้ I don't believe this เอ้ย รถ เอ้ย ลงไปแล้ว เออ เนี่ยลงอย่างนั้น ลงกันอย่างนี้ เออ นี่ ไฮจัม โอ้ย ตัง โอ้ นี่ นี่นะ เอ้ย เอ้ย ตัง ตัง เออ เอ้า ลืม ลืม โทษ โทษ ลืมไป stop stop ไปแล้ว ไม่ถึง ตัง เอือหน้าสั่น ต้องใกล้ๆกว่านี้เฮ้ย เอาไม่ได้วะ เออ เอ้ย โอ้ อะไรวะ เออ นั่นแหละ โอ้เฮ้อ เอือ <laughs> โอ้ย ยากงี้ตรงนี้ อืม โอ้ย เอ้ย เบรก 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 เออ <laughs> เฮ้ย ท้า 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 เออ โอ้ย เอ้ย ไปสิ เมื่อไรจะผ่านไปตรงเนี้ย อ้าว เฮ้ย ติดเลย เฮ้ย เออ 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 ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ เอ้ย อย่า จะทำกูอย่างงี้ โอ้ย ตัง เฮ้ย ลง ลงล่างก็ได้ มีตังอยู่เหมือนกันแหละ เออ โอ้ย เฮ้ย โทษ โทษ เอ้ย รีบรอได้ ไฮเทคครับ เราขึ้นลิฟต์นะครับ เราไม่ขึ้นทางธรรมดา stop stop โอ้หัวโขก ขึ้นลิฟต์อีกแล้ว เอ้ย เสียเวลาไหมเนี่ย เออ แต่ขึ้นได้เป๊ะๆเร็วสิ เออ เริ่มจะหมดความอดทนกับเกมนี้แล้วนะ ฟรีสตรงฟรีสไตล์อะไร ว่ายน้ำเหรอ เออ ขึ้นลิฟต์แบบ perfect ได้ไหม เออ เออ ขึ้นแบบ perfect ได้ไหม อย่า อย่า อย่าไปหากำแพง ไม่ดีนะลูก ต้อง ต้องให้มันขึ้นตรงนี้ แล้วก็ ได้แล้วเว้ย โอ้โห แล้วก็ใช้ซะหน่อย นี่ ไอ้ตัง ย่อ นี่ slow motion สักนิด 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 เออ ผ่านแล้ว ได้แล้วเว้ย มาเลย โอ้โห เอ้ย เฮลิคอปเตอร์ อยากขึ้นจุงเบย จะต้องหนีกันตอนนี้ ไปเลยนาย เอ้ย เอ้ย ใจเย็นตำรวจ ตำรวจ ตำรวจคุยกันดีๆนะครับ เอ้ย โอ้ โอ้ Holy shit ติดคันมะนาว ไปแล้วเว้ย นี่ เออ เฮยู เฮยู What's up guy เอ้ย แป๊บนึง ผิดพลาดอีกแล้ว ปักหำ เอ้ย โอ้เหี้ย ผ่านแล้วเว้ย โอ้ย อย่า ใจเย็น เอ้า เออ ขึ้นดีๆก็ได้ ตำรวจทับหัวแม่งเลย อืม ด่านนี้มันจะผ่านไหมเนี่ย เอ้ย นี่ เรามี handling อย่างดี ต้องดีซะหน่อย นี่เนี่ย โอ้ นี่ ไต่ ไต่เฮ้ย เฮ้ย จุด save อยู่ข้างหน้า จุด save อยู่ข้างหน้า ไปสิ เอ้ย เอ้ย ไอได้แล้ว เออ ถูกับหน้าเลย ถูกับไม้ หน้าถูกับไม้ เออ แม่งเฮ้ย จะ จะตายอีกไหม เอ้ย เอ้ย จะตายไหม โอ้ย แป๊บนึงต้องถอยไปไกลๆแล้ว อืมติดอะไรวะ เอ้ยเกี่ยวแล้ว เอ้ยทำไงวะ อาย โอ้ย ต้องลงอีกแล้วเฮ้ย เออ ส่งแรงมาครั้งเดียว จิตใจมุ่งมั่น จะติดทำไมวะ เฮ้ย เฮ้ย อาย ตายแล้วโอ้โห ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเว้ย เฮ้ยหันตัวเอือ แป๊บนึงนะ ยกล้อไปโชว์อือ <laughs> ยังไงวะเฮ้ย เออ เรื่องจะหายมันพ้นนี่ไอเกมนี้แล้วนะโอ้ นี่ อ่ะเฮ้ยใจเย็น เออตังเอามา ค่าจ้างค่าจ้าง ต้องหยุดใช่ไหม ต้องหยุดแล้วก็ ลง ลงอุ้ย นักศึกษาใช่ไหมเออ slow motion นี่ ไม่ต้องมาทำท่าทำทาง ลงมาก่อนลงมาก่อน อย่า เกี่ยว ต้องเกี่ยว เกี่ยว เริ่มตรงนี้เลย อืมต้องลงว่ะ เออค่ะ อ้อ โอ้ยโอ้โหเริ่มตรงนี้ใหม่เลย ไม่เอานะเออยกล้อเย็ด เอ้ย อาย ได้แล้วโอ้ น่าทึ่งเหลือเกิน น่าทึ่งฟิป อ๋อฟิปอย่างเท่ ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย เอ้ยตกหลบหลบ เอ้ยไม่ระเบิดนะ ใครมันอมมันเอาวะเฮ้ย คนเขายังลำบากอยู่ เห็นไหมเนี่ย นี่เนี่ยลงไปเลยขึ้นไป สติอยู่ให้นิ่งสติสติ สติ เออ สติดีสติ สติดีไหมเออ โอ้ย เกมนี้มันยากลำบากเหลือเกิน แต่ละด่านมันก็จังไรมากขึ้น เฮยงเฮยูอะไร เห็นไหมเนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้เนี่ย เอ้ย มาเลยตรงนี้วะ อ่า ขึ้นมาแล้วโห แล้วก็ใช้ครับ นี่ เออ ผิดพลาดแล้วนะ จอมอือ ตัง ตัง อันแหละ สนามบินไปสุวรรณภูมิ วิ่งมาแล้ว เฮ้ย ยังไง ยังไง อะไรวะ อ่ะ ขอจบคลิป อ่า คลิปนี้ก็ของขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย เฮ้